แจ้งเตือนประชาชนหน่อยนะฮะเพราะว่ามีผู้ต้องขังเนี่ยหลบหนีจากโรงพักนะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือเกิดเหตุเมื่อคืนน่ะเป็นรอยต่อเข้าสู่วันนี้เนี่ยนะคะกำลังนำตัวผู้ต้องขังเข้าโรงพักที่สภ.แกลง
ครับ ครับ อ่าฮะ
ปรากฏว่าอาศัยจังหวะนั้นชิงหนีจนถึงตอนนี้นะคุณจากเที่ยงคืนตรงนี้เที่ยงวันน่ะยังหาตัวไม่เจอเลยค่ะ
ครับ โอ้ยังไม่ทันได้สั่งได้ใส่ในตารางเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าโดดหนีออกมาก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะคือตำรวจเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.แกลงเนี่ยบอกว่าตอนนั้นกำลังนำตัวนายวีรวุฒิทองมีอายุ30ปีเป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองเนี่ยนะคะช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาจะเอาไปไว้ในห้องขังหลังที่จับกุมตัวได้จังหวะนั้นน่ะตำรวจกำลังพาตัวเข้าไปในห้องขังใช่ไหมไขกุญแจห้องขังละชั้นแรกไขเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ จังหวะนั้นเขาถอดกุญแจมือแล้วด้วยไงคะ
ครับ
กำลังจะไขกุญแจประตูชั้นที่2ตอนนี้เนี่ยแหละผู้ต้องหาเนี่ยวิ่งหนีไปเลยแล้วก็มีการผลักตำรวจผลัก10 เวรจนล้มวิ่งออกไปทางด้านหน้าสภ.แกลงแล้วมันมืดไงเที่ยงคืนน่ะหนีไปวิ่งไปซ่อนตัวอยู่ที่ป่าละเมาะห่างจากสภ.แกลงสักประมาณ100 เมตรตรงนั้นมันเป็นป่าละเมาะป่าหญ้าค่ะ
ครับ
ทะลุออกไปถนนสุขุมวิทได้ตำรวจนะพยายามระดมกำลังกัน10 นายตามหาตัวตั้งแต่เมื่อคืนนะคะไปสกัดตามเส้นทางต่างๆที่คิดว่าผู้ต้องขังคนนี้คนขวามือเนี่ยหลบหนีไป
ครับ
หาเท่าไหร่หาจนถึง 7:30 เมื่อเช้าอะค่ะยังไม่เจอตัวเลย
ฮะ
ทีนี้ก็เลยต้องยกเลิกค้นหาพื้นที่ตรงนั้นและเดี๋ยวต้องวางแผนไล่ล่าคิดว่าน่าจะหนีไปได้ไม่ไกลอะนะคะ
ครับ นี่ก็เลยต้องกระจายข่าวให้ประชาชนได้รับทราบนะใครพบใครเจอแจ้งเบาะแสกันมาด้วยแต่ว่าเรื่องของถ้ามีคำถามว่าผู้ต้องหาเนี่ยคดีหนักคดีใหญ่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ โอ้โหคุณ
คดีฆ่าคนอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะคุณ
ค่ะ
คือเป็นคดีลักทรัพย์นะฮะเพราะตัวเขาเองเนี่ยไปขโมยโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองทีนี้ตำรวจเขาสืบยังไงรู้ไหมคุณสืบทราบจากสัญญาณ GPS ของแท็บเล็ตที่เขาขโมยไปแล้วก็เปิดใช้นี่แหละนะทำให้สามารถไปตามรวบตัวได้แต่สุดท้ายก็หนีระหว่างคุมตัวเข้าห้องคุมขังนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากลักทรัพย์5คดีแล้วนะเขายังมีประวัติเสพยาเสพติดแล้วก็เรื่องของการเล่นการพนันด้วยอะค่ะ
ครับ นะฮะ
เดี๋ยวรอความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ
ครับ